สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ Friday Night มีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคู่ใหญ่ๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าทีมใหญ่ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปกลางสัปดาห์ แต่ก็ยังมีให้ลุ้นอยู่นะครับ วันนี้เราไปที่ศึกบุนเดสลีกาเวเดอร์เบรเมนกับโวล์ฟบวร์กนะครับเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์คร่าวๆฝากคอบอลนะครับ จะคิกออฟกันตีสองครึ่งนะครับเหมือนเดิม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ ใครอยากจะเข้ามาแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอล หรือว่าจะมาสอบถามทัศนะ เข้ามาแชร์ทัศนะก็สามารถติดตามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ ฝากคอบอลไปด้วย อ่ะ เช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งคู่นะครับ เวเดอร์เบรเมนกับโวล์ฟบวก อันดับไม่ได้ห่างกันมาก เจ้าบ้านนกนางนวลเบรเมนเนี่ยอยู่อันดับที่ เก้า ก่อนแข่งนะครับ ส่วนทีมเยือนโวล์ฟบวกรั้งอันดับที่ สิบสอง ของตารางนะครับวันนี้เนี่ยทางด้านเวเดอร์เบรเมนเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านนะครับ ฟอร์มหลังถือว่าค่อนข้างโอเค ห้า เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยก็ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติด ส่วนโวล์ฟบวกครับ ห้า เกมหลังสุดแพ้ไปถึง สี่ นะครับ นัดล่าสุดลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาแพ้คาบ้านให้กับฮอฟเฟนไฮม์ส่วนเบรเมนนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนไมน์เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง Head to Head คู่นี้เจอกันแปลกกับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล่นบ้านใครทีมนั้นแพ้เล่นที่บ้านเบรเมนเนี่ยเบรเมนแพ้ หนึ่งสอง ส่วนเล่นที่โวล์ฟบวกเบรเมนก็บุกไปชนะ สี่ ประตูต่อสองนะครับ แต่คู่นี้เวลาเจอกันเนี่ยยิงกันมันเลยนะครับอ่าเบรเมนวันนี้นะครับก็เชื่อว่าคงเน้นสุดๆวันนี้ถ้าชนะลงเล่นก่อนนะครับวันศุกร์นะครับโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่ในโซน top six เนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับจาก สิบสอง ก็จะมี สิบห้า อย่างน้อยๆแซงแฟรงก์เฟิร์ตแซงโคโลนะครับส่วนโวล์ฟบวกครับก่อนแข่งมีอยู่ แปด แต้มถ้าชนะก็จะแซงไฟบวกแซงยูนอนเบอร์ลินขึ้นไปรั้งอันดับที่ สิบ อ่ะวันนี้ทั้งสองทีมก็ถือว่ามีซูเปอร์สตาร์เหมือนกันนะครับเวเดอร์เบเมนก็มีกองหน้าอย่างโบนิเฟสแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างทางด้านชมิดนะครับก็ถือว่าเป็นสองตัวที่จะต้อง อ่าเป็นสองตัวที่เจ้าบ้านน่าน่าจะพึ่งพามากที่สุดนะครับโดยเฉพาะโบนิเฟสส่วนทางด้านโวล์ฟสบวกนะครับมีเสือเฒ่าอย่างเอริกเซนเป็นตัวคุมเกมแล้วก็มีโยนัสวินนะครับส่วนหน้าดีกรีทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้าอ่ะก็จะเป็นสองตัวหลักที่โบบวกก็คงจะอ่าใช้สองตัวนี้ในการเล่นงานในรับของเวเดอร์เบรเมนนะครับอ่ะผมมองว่าคู่นี้ บอลสูสีครับแล้วก็โอกาสเสมอกันค่อนข้างสูงแต่ถ้าเลือกผู้ชนะผมขอเลือกเจ้าบ้านเวเดอร์เบรเมนกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าฟอร์มช่วงหลังดีกว่าแล้วก็เล่นในบ้านผมเชื่อว่าเบรเมนน่าจะมีมุมเบียดเอาชนะโวบวกไปได้คู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านเวเดอร์เบรเมนครับส่วนอีกหนึ่งคู่เนี่ยไปที่ศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับปีซ่าทีมอันดับสิบเจ็ดเจอกับเคลโมเนเซ่อันดับสิบคู่นี้ผมชอบทีมเยือนเคลโมเนเซ่นะปีซ่าช่วงหลังอาจจะโอเคแต่ว่าเวลาเจอทีมที่เกรดบอลใกล้เคียงกันนะปีซ่าเล่นในบ้านผมว่าน่าจะเปิดหน้าแรกแล้วบอลเปิดหน้าแรกแบบเนี้ยน่าจะเข้าทางเคลโมเนเซ่อ่ะคู่นี้ชื่อว่าเคลโมเนเซ่น่าจะบุกไปมีแต้มเป็นอย่างน้อยกับปีซ่าได้นะครับสองคู่ค่ำคืนวันศุกร์ใน ฟุตบอลยุโรปวันนี้นะครับศึกบุนเดสลีกาชอบเจ้าบ้านเวเดอร์เบรเมนส่วนเกาโชเซเรียอาอิตาลีชอบเครโมเนเซ่ทีมเยือนนะครับอ่ะอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันศุกร์ครับ เจ็ด พฤศจิกายน วันนี้ใน Friday Night ก็จะมีเกมลาลิกาสเปนครับ คู่ของเอลเช่พบกับเรอัลโซเซดัดลงเล่นในค่ำคืนวันนี้ ส่วนอีกหนึ่งลีกครับ ไปที่ลีกเอิงของฝรั่งเศส ปารีสเอฟซีเจอกับแรนครับ ก็เดี๋ยวไปไล่เลียงความพร้อมของทั้งสองคู่นี้นะครับ เล่าสู่กันฟังว่าก่อนเตะมีอะไรยังไงที่น่าสนใจกันบ้างครับ ไปเริ่มต้นกันที่ลาลิกาสเปนก่อน เอลเช่ปัจจุบันอยู่อันดับที่เก้านะเจอกับโซเซดาดทุกวันนี้อยู่อันดับ สิบสี่ ผลงานก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานไปค่อนข้างเยอะนะครับ เอลเช่เองต้องบอกว่าในช่วงต้นฤดูกาลเลยเนี่ยออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า สี่ เกมหลังสุดก็เริ่มสะดุดยาวๆแล้วนะครับ เสมอนัดหนึ่งแล้วก็แพ้ถึง สาม เกม เกมล่าสุดออกไปแพ้บาร์ซ่า หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับ แต่ในทางกลับกันเวลาที่พวกเขาได้เล่นในบ้านก็ยังเหนียวแน่น เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆนะครับ ห้า นัดในซีซั่นนี้เนี่ยไม่แพ้เลยนะครับ ชนะ สาม เสมอ สอง และเสียประตูในบ้านเพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้น นั่นคือจุดแข็งของเอลเช่มากๆ ที่ยังพาพวกเขาเนี่ยอยู่กลางตารางคะแนนได้แบบสบายๆ ในขณะที่โซเซดาดครับ ระยะหลังก็เร่งฟอร์มขึ้นมาได้ใน สาม เกมหลังสุดชนะ สอง แล้วก็เสมอ หนึ่ง เกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะแอตเลติกบิลเบาไปสุดมัน สาม ประตูต่อ สอง ครับ แต่ทีนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆของโซเซดาด คือการเล่นเกมเยือน ห้า นัดในซีซั่นนี้ไม่ชนะเลยครับ เสมอแค่ สอง และแพ้ถึง สาม เกม ก็ตรงข้ามกับเอลเช่ครับ ในบ้านเหนียวมากดีมาก นอกบ้านของโซเซดาดอย่างที่บอกอย่างที่เห็นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเกมเยือนของโซเซดาดไม่ได้ชัวร์มากนะครับ เต็มที่วันนี้ดูแล้วดีที่สุดน่าจะได้เพียงแค่ผลเสมอเท่านั้น ก็ขณะที่เอลเช่ครับต้องพยายามเน้นมีแต้มให้ได้กับฟอร์มการเล่นที่ช่วงนี้เนี่ยทำแต้มหลุดไปเยอะ แล้วก็ฟอร์มการเล่นในบ้านดูเหนียวแน่นมากๆ ยังเชื่อว่าอย่างแย่ที่สุดของเอลเช่ครับจะมีแต้มในบ้านของตัวเองได้ และถ้าเล่นดีจบคมเป็นวันของเขาจริงๆ ก็มีโอกาสครับที่จะชนะเรอัลโซเซดาดในเกมค่ำคืนวันนี้ได้เหมือนกันครับ แต่อย่างน้อยเชื่อว่ารับประกันน่าจะมีแต้มผลเสมอได้ในบ้านของตัวเองสำหรับเอลเช่นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับในลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับปารีสเอฟซีทีมอันดับ สิบเอ็ด เจอกับแรนทีมอันดับ สิบ อันดับติดกันเลยในตารางคะแนนครับ ปารีสเอฟซีเพิ่งโชว์ผลงานดีครับ บุกไปเอาชนะโมนาโกได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แต่นั่นคือการชนะเกมแรกในรอบ สี่ นัดหลังสุด ในบ้านซีซั่นนี้ก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่ได้ชัวร์มากไม่ได้แกร่งมากนะครับ เกมรับก็เสียประตูค่อนข้างเยอะ สิบเอ็ด นัดเสียไปถึง ยี่สิบ ลูก ขณะที่แรนเองนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยการอยู่อันดับ สิบ ยังมองยังถูกมองว่า ต่ำกว่ามาตรฐานไปนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เกมล่าสุดก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ เอาชนะสตาร์บูไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง แต่นั่นคือการชนะเกมแรกในรอบ เจ็ด นัดหลังสุดเลยนะครับ เพราะว่าแรนเนี่ยซีซั่นนี้ชัดเจนมากๆ เป็นทีมที่เน้นผลเสมอ สิบเอ็ด นัดเสมอไป หก นะครับ ก็คือเกินครึ่งอ่ะนะครับ ก็ถือว่าก็คือเหนียวแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมากในเชิงของการเก็บคะแนนนะครับ ก็มองแล้วแรนครับ ยังมีดีพอที่จะ เล่นไปตามสไตล์ของตัวเองก็คืออย่างน้อยๆ น่าจะเก็บผลเสมอกับทีมฟอร์มที่ไม่ได้ดีมากอย่างปารีสเอฟซีได้ครับ เพราะคู่นี้จริงๆก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน วันนี้จะเจอกันในเกมแรกเลยครับ ยังมองว่าปารีสเอฟซีครับยังไม่น่าดีพอที่จะชนะแรนทีมเยือนต่างหากแรนครับที่จะเป็นฝ่ายบุกมาเก็บแต้มหยิบแต้มอย่างน้อยๆหนึ่งคะแนนกลับบ้านของตัวเองไปได้ครับคู่นี้ก็ออกแนวสูสีแล้วก็คู่คี่มากๆนั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ